ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าความสัมพันธ์นะที่ไม่มีกันแล้วนะคะ เลิกกันไปนะคะเขานะคะ รู้สึกยังไงวางแผนยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้หรือว่ามีแนวโน้มที่เขาจะวนกลับเข้ามาไหมนะคะเดี๋ยวแม่หมอก็ใส่ขออนุญาตแสงไม่พอ แสงพอแหละแต่ว่า มีแต่แสงเทียนอ่ะเริ่มกันเลยนะคะขอดูพลังงานขอดู อันนี้ก่อนดีกว่า อัปเดตสถานการณ์ก่อน สถานการณ์เป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ ว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงได้บ้าง ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ที่เราเข้ามาดูกันในวันนี้นะคะ เป็นยังไงได้บ้างนะ วันนี้แดดดีแดดแรงมากThe Chaser นะคะ มีคนวิ่งไล่ตามในความสัมพันธ์แล้วเพราะกลัวถูก กำจัด <laughs> เขาอาจจะพยายามวิ่งไล่คุณหรือคุณกำลังจะพยายามวิ่งไล่เขาก็ได้นะคะ เป็นสลับฝั่งกันได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการวิ่งไล่ คนนึงเคยวิ่งไล่ แล้วก็หยุดวิ่งไล่ก็ได้ แล้วก็ทำให้อีกคนนึงกำลังวิ่งไล่ตามนะคะ คือไม่ปล่อยกันอะเป็น The Chaser นะคะ กลัวในการที่จะถูก กำจัดออกไป ถูกทิ้ง ถูกตัดนะคะ Passion ความสัมพันธ์นี้ยังมี แรงปรารถนานะคะต่อกัน มันค่อนข้าง intense นะคะ มีความสนอกสนใจ อยู่ในนั้นนะคะ Burning Desire ยังมีความต้องการ มีความปรารถนากันอยู่ ยังคิดเรื่อง 18 บวก คิดเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเมื่อนั้นนะคะ ก็มีความคิดแบบนี้ได้ อาจจะเป็นตัวเขาคิดกับคุณหรือคุณคิดกับเขาก็ได้ สลับฝั่งกันได้นะ หรือคนทั้งคู่นั่นแหละนะคะ คาเมรานะคะ มองผ่านเลนส์นะคะ เหมือนเราจะคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียหรือ มีแต่ความทรงจำที่ยังเหลืออยู่ กลับไปดูรูปเก่านะคะ making memory learn from the past นะคะ เรียนรู้จากอดีต ดูแล้วก็นึกถึงอดีตนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ ดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนเนาะ เป็นความสัมพันธ์วิ่งไล่วิ่งตามนะคะ วิ่งไล่จับกันอยู่ คราวนี้เรามาดูด้วยไพ่ Oracle นิดหนึ่งว่า ไพ่จำกัดนิยามความสัมพันธ์นี้ว่ายังไง หรือเป็นช่วงอะไรของ ความสัมพันธ์นี้หรอ ทำไม มันถึงมีเหตุการณ์นี้ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเปิดทีหลัง เปิดทีหลังนี้ก่อนนะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดพลังงานกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ พลังงานคุณพลังงานเขาเป็นยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ พลังงานคุณและก็พลังงานของเขา ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ของการขับเคลื่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลง ช่วงปีใหม่เนี้ย คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงงานใหม่ เปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ หรือกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ จากที่ไม่ดีก็จะกลับไปกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้น จากที่ดีๆอยู่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอีกทิศทางหนึ่งให้คุณเนี่ยตั้งรับกับมันเอาไว้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาเป็น The Wheel of Fortune แล้วส่วนมากมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เป็นเรื่องดีๆนะ โอ้ Ace of Pentacles นะคะ ใครที่รอเงินก้อน รอเงินเก็บนะคะ รอที่จะได้ใช้เงิน หรือรอที่จะได้มีเวลาเป็นของตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับถึงเวลาของคุณแล้วอะ ไพ่ขึ้นมา The Wheel of Fortune ตามมาด้วย Ace of Pentacles เป็นเรื่องของความมั่งคั่งการเงินก็ได้ หรือเวลาบางอย่างที่คุณได้ทุ่มเทไปคุณจะได้คืน คุณจะได้สิ่งที่เคยทุ่มเทไปได้กลับคืนมา ไพ่ใบที่3นะคะ Seven of Cups คุณจะมีตัวเลือกทางเลือกมากขึ้นนะคะ เจออะไรที่มันคุ้มค่ามากขึ้น คุ้มค่าคุ้มเวลาของคุณนะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เลือก หรือได้เจอคนใหม่ๆ พูดคุยกับคนใหม่ๆ ที่เห็นคุณค่าของคุณก็ได้นะ ขอให้คุณตั้งค่าของตัวเองให้ดีนะคะ มันจะได้ตรงกันกับคนที่เข้ามา Seven of Pentacles นะคะ มีการใช้เวลานะคะ การลงทุนลงแรง การเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของการลงทุน การรอดูก่อน ก่อนที่เราจะไปซื้อ ก่อนที่เราจะได้เลือก หรือคุณมีช่วงของการที่จะได้เลือก บางคนมองหาที่อยู่ใหม่ คุณอาจจะกำลังเป็นช่วงเวลาของการ รอก่อน เลือกก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เดินหน้าให้มันตรงประเด็นกับสิ่งที่คุณต้องการ คราวนี้ดูตัวเขาบ้าง ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานธาตุน้ำธาตุดินเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ดูแล้วก็ stable ดี ไม่เร่งรีบ เพราะว่าตัวเลือกเยอะ อาจจะใช้เวลาในการพิจารณาเยอะหน่อยประมาณนั้น คราวนี้ดูตัวเขาบ้างนะคะ ตัวเขาเป็นยังไง ตัวเขาเป็น The Hangman นะคะ ไพ่ The Hangman เกิดขึ้น ตัวเขาเนี่ย คนที่คุณมาถามถึง คนที่คุณเลิก คนที่คุณไม่ได้คุย คนที่ตัดสินใจทิ้งกันไป หันหลังให้กันไปไม่คุยกันเนี่ย ตัวเขายังอยู่ในโหมดของการที่ คิดแหละ แต่ยังไม่ลงมือทำ รู้แหละ แต่ยังไม่ทำนะคะ เป็นช่วงของการที่ยัง pause เอาไว้นะคะ กดหยุด stop ในความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติม พลังงานของการเลือกไม่ได้ อย่างที่บอกเลยเขายังเลือกไม่ได้ มีสองสิ่งหรือมีสองทาง มีหนทางที่เขาจะต้องเลือก เลือกที่จะไป เลือกที่จะตัด เลือกที่จะอยู่ ยังบอกไม่ได้ เลือกไม่ได้ลังเลอยู่นะคะ มีเส้นทางที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่เขายังไม่ยอมนะคะ ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ยังไม่ยอมเลือกด้วยนะ ยังถ่วงเวลาอยู่ นั่นไง มาซ้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเส้นทางของการเดิน การไปต่อ ความสำเร็จ รู้ว่าไปยังไง รู้ว่าทำยังไง แต่ก็ยังไม่ทำ กดเอาไว้ pause เอาไว้ คนคนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเลือกตัดสินใจ แต่เขายังไม่ทำนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาจะทำ จะมีอะไรบางอย่างมาผลักดันให้เขาทำไพ่ The Chariot เนี่ย มันจะต้องไป มันจะต้องทำ ถ้าไม่ทำมันก็จะไม่สำเร็จ มันขึ้นแบบนั้น ไพ่ของชาวต่างชาติการเดินทางได้นะคะ King of Cup พลังงานท้ายที่สุดคือเขาเหมือนกับรู้ใจตัวเองแหละ แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ ไม่กล้า take action ไพ่ King of Cup เป็นไพ่ของผู้ชายที่คลั่งรัก ตกหลุมรัก มีใจแต่ว่าก็นั่งนิ่งๆ เฉยๆ นะคะ เป็นคนที่ loyalty ในความรักความรู้สึก แต่อาจจะไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าทำ เป็นพลังงานของความนิ่งเนาะ ในพลังงานฝั่งของเขานะคะ นิ่งนะคะ แล้วก็มีความกดดันตัวเองนิดนึง ในการที่จะเลือกหรือไม่เลือกประมาณนั้น ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยเก็บตัวเพื่อที่จะรอการเลือก รอเลือกอยู่ ตัวเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเลือกแต่ก็ไม่เลือกนะคะ คราวนี้ หรือคุณรอให้เขาเลือกก็ได้นะ หรือคุณจะไม่รอแล้ว แต่คุณรู้สึกว่าคุณให้เวลาอย่างเต็มที่อ่ะ คุณไม่รีบ คุณเหมือนคุณไม่รีบ คุณรู้ว่าเมื่อถึงเวลามันจะมาถึงเองนะคะ แต่เขาเนี่ยถึงเวลาแล้วแต่ยังไม่ทำไม่คิด อ่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ วันนี้เลยนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ การวนกลับมาอยู่ที่เดิม การลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความวิตกกังวลใจที่เกิดขึ้น การนอนไม่หลับ การคิดมากคิดเยอะ คุณอยู่ในความคิดเขา 24/7 24/7 นะ ก็คือ 24 ชั่วโมงทุกวันน่ะ คุณยังอยู่ในความคิดความรู้สึกนะคะ แม้ว่าคุณกับเขาจะมีระยะห่าง ห่างกันไป แยกย้ายกันไป เดินทางห่างไกล อยู่คนละจังหวัด คนละพื้นที่ คนละประเทศ ตัวเขายังจมอยู่กับความคิดนี้ ยังเครียดยังกังวลอยู่ นอนไม่หลับ ถ้าคิดเรื่องของคุณแล้วนอนไม่หลับ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปจากเขาแล้ว หรือเขาไปจากคุณ แต่เขา ไม่แน่ใจว่าสิ่ง ที่เขาทำหรือสถานที่ที่เขาไปเนี่ย มันจะไปได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า ยังคิดถึงอะยังมี passion ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ ยังดูรูปคุณอยู่ ยังอยากวิ่งไล่กลับมาหา คุณยังดึงเขากลับมาได้เสมอ ยังดึงดูดอยู่เสมอนะคะ เขารู้สึกถึงการดึงดูด ก็แน่นอนเขารักคุณ แต่เขาแค่ไม่พูดไม่แสดงออกหรือว่าเขาปฏิเสธ ตัวเองปฏิเสธความรู้สึกกับคุณก็ได้ ว่าเขามีความรู้สึกให้นะคะ แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยมันแน่นอนก็คือการที่เขาเนี่ย คิดเสมอที่อยากจะกลับมาลองเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งลองดูคุณอีกครั้งหนึ่ง อาจจะส่งข้อความมาหาลองดูเล่นๆนะคะว่าคุณยังโอเคไหม แต่ถ้าคุณ ไม่ friendly ไม่ยินดี เขาก็จะค่อยๆคอยดูไปเรื่อยๆอ่ะ มันเหมือนกับคนคนนี้ ถึงเวลาที่จะไปจากคุณแล้วแต่เขายังไม่ไปนะคะ เขายังไม่ยอมไปยังไม่ยอมรับ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่ในขณะที่ตัวคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอาจจะไปเจอคนใหม่งานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ มีตัวเลือกเข้ามาใหม่ คุณยินดีที่จะเจอสิ่งใหม่ๆแต่ตัวเขาดูเหมือนกับว่า ได้เจออะไรใหม่ๆหรือการที่เขาไปเลือกอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเหมือนเขาไม่แน่ใจที่จะไปต่อ มันเลยทำให้เขาติดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จะมีการกลับเข้ามาเพราะ passion มันยังอยู่เขามี passion กับคุณมากนะมีความหลง ยังมีความรู้สึกอะพูดง่ายๆก็คือยังมีความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ที่มีกับคุณนะคะ ในตอนนี้เขาทำอะไรอยู่เป็นยังไง ตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงกับชีวิตของเขาหรอ ก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้จริงจังอะไร ยังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมีความรู้สึกที่ยังอยากเป็นอิสระ King of Wands อะ ยังอยากจะดูใจตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะหนึ่งก็ยังติดอยู่กับคุณอะความรู้สึกมันยังชัดเจนว่า อยากได้คุณอยากต้องการคุณแต่ว่ายังให้ความชัดเจนอะไรก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะคะยังอยากมีคุณอยู่ นี่ไงก็หาความรักไปเรื่อย คุยกับคนอื่นไปเรื่อยก็ได้นะในตอนนี้นะ แต่ไปลองไปคุยไปเจอแล้วยังไงก็ยังวนกลับมายัง passion มันยังอยู่ที่เดิมไปหาคนที่มันคล้ายๆกันกับคุณอยู่ นะคะ ไปพูดไปคุยไปทำความรู้จักนัดเดท กับคนใหม่ๆอยู่ แต่ก็ยังมีความเป็นโสดเป็นอิสระ เพราะ ยังทิ้งความรู้สึกที่มีกับคุณยังไม่ได้อะ เขานะคะ เป็นยังไงเมื่อไม่มีคุณ เขาเป็นยังไงเมื่อไม่มีคุณ เขาคิดอะไรได้ไหม เขาเป็นยังไงเมื่อไม่มีคุณ โอ้โห แน่นอนน่ะ เจ็บปวดหัวใจนะคะ ไพ่สามดาบมันขึ้นที่กลางใจ คนคนนี้เนี่ย ไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่ว่าเขาเป็นยังไงเนี่ย บอกเลยว่าลึกๆในใจนี่เจ็บนะ อกหักนะคะ มีความว้าวุ่นจิตใจนะคะ แต่ ก็เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ เป็นความคิดที่วกไปวนมานะคะ สิ่งเดียวที่ทำให้เขานะคะ ได้พักบ้างก็คือการทำงาน เขาเอาเวลาไปทำงานเพื่อที่จะไม่ให้ได้คิดถึงคุณ แล้วก็ยังคิดบวกอยู่เสมอว่าตัวเขาเนี่ย เหมือนเขาก็เซอร์ไพรส์ตัวเองอะ กับความรู้สึกที่ว่าเขายังคิดกับคุณไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่มีกันแล้ว แม้ว่าจะ ห่างกันไปแล้ว ตัวเขาเองก็ยังเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ มีใจอยู่ตรงนี้แหละ ยังไม่ move on ไปไหน ในขณะเดียวกันมันก็ยังความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันก็ยังทำงานอยู่ แต่มันก็วุ่นวายเหลือเกินนะคะ ยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้ เขาถึงยังมีในฝั่งของเขามีแต่ความลังเล มีแต่ความลังเล ใจหาย ความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกกังวล มันเหมือนกับคนที่แบบ เดินสองก้าวถอยหลังสามก้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ ในสถานการณ์นี้เนี่ย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม หรือว่าคุณ จะได้รับ ข้อสรุปอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีสิ่งที่จะต้องทำเยอะมาก ซึ่งคุณกับเขาไม่เคยทำงานร่วมกันเลย มันก็เลยกลายเป็นภาระ เป็นอุปสรรค เป็นปัญหาที่มันไม่เคยแก้ มันไม่เคยมีช่วงเวลาของการที่หันมาคุย แล้วก็ช่วยกันแก้ไขจริงๆ คุณอาจจะอยากแก้ไข แต่ตัวเขาอาจจะไม่พร้อม เขาไม่พร้อมที่จะจริงจังที่จะแก้ไขจริงๆอ่ะ มันเลยทำให้เกิด การสะสมนะคะ มีแต่ความคิดแต่ไม่มีการ take action ในความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าคุณจะคาดหวังหรือว่าจะรอให้มันเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมเนี่ย มองดูว่าให้คุณโฟกัสที่ตัวเองกับสิ่งใหม่เลยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้แก้ไขอีกเยอะ แล้วดูคนคนนี้ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาที่จะแก้ไขอะไร ไพ่ The Hangman มีแต่ไปหาดราม่ามาเพิ่มนะ มีแต่จะไปหาเรื่องราวมาใส่ตัวเพิ่มเติมนะคะ เพราะดูแล้วความสัมพันธ์นี้ยังเป็นเด็กนะคะ เป็นความคิดที่ยังเป็นเด็ก อย่างที่ไพ่บอกเลยคือความสัมพันธ์นี้เนี่ย จะไม่ถูกแก้ไข แต่จะต้องมีการตัดตอนแล้วก็ไปเริ่มไปหรือจะได้ไปเจอกันใหม่ใน chapter ใหม่โลกใบใหม่ คุณเป็นคนใหม่ เขาก็ไปเจออะไรใหม่ๆ เหตุการณ์ใหม่ๆ ดราม่าใหม่ๆ ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะ ดูแลหรือว่าแก้ไขมันได้ด้วยตัวเองอะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาไม่สนใจที่จะแก้ไขมันนะคะ เขาแบบว่า คือ สุขเอาเผากินในความสัมพันธ์ ร่วมสุขแต่ไม่ร่วมทุกข์ประมาณเนี้ยเป็นคนที่ไม่พร้อมจะไปแบบนั้น แต่พูดถึงความรู้สึกเนี่ยตัวเขาจริงๆปกป้องตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันไม่ดูแบบ intense ดูไม่เหนื่อยดูไม่ต้องมาดราม่าหรือต้องแสดงความรู้สึกมากคนคนนี้โอเคพร้อมจีบ flirt อะไรอย่างเงี้ยได้เล่นๆแต่ถ้ามานั่งคุยกันจริงๆแบบ ที่ คุณต้องการน่ะน่าจะยากนะคะที่จะต้องมาเคลียร์หรือแก้ไขปัญหาร่วมกันอะไรเงี้ยเขาไม่พร้อมที่จะทำแบบนั้นแล้วก็เหมือนเขาไม่กล้า เขามีความกลัวหรือเปล่านะ กลัวในความสัมพันธ์กลัวที่จะถูกทิ้งก็ได้นะคะกลัวว่าคุณจะไม่ชอบอะไรเงี้ย สิ่งเดียวเลยในความสัมพันธ์นี้ที่มันจะเป็นไปก็คือการได้เริ่มต้นกับ chapter ใหม่ มันเป็นวงจรที่วนไปมันก็จบมาที่เดิมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยเหมือนกับขึ้นมาว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่ออกมามันก็จะวนกลับไปที่เดิมแต่ถ้าคุณออกมามันจะเป็นการพบเจอหรือว่าการได้เปลี่ยนแปลงอะไรใน chapter ใหม่เพราะวงจรของคุณคือการเริ่มต้นหรือการรอที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะซึ่งไพ่ The Wheel of Fortune จบมาด้วยไพ่ The World นะคือมันจะเปลี่ยนแปลงใหม่ไปในทิศทางใหม่หรือไม่ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันจะวนกลับไปที่เดิม มันจะถึงวงรอบแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ คุณจะโอเคไหมล่ะกับการที่จะกลับไปเหนื่อยอีกครั้งในความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่าไพ่ The World นะมันมีสองทางคือหนึ่งกลับไปที่เดิมหรือ ไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่คนคนนี้ก็จะต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ คำแนะนำด้วยไพ่ Oracle ชุดนี้ดีกว่านะคะ คำแนะนำไพ่ Oracle ชุดนี้ Make the effort นะคะ Make the effort Wedding ไพ่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจจะมีคนหนึ่งที่ Get involved ไปผูก ไป relate ไปเกี่ยวข้องกับการแต่งงานหรือแต่งงานไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมา make the effort นะคือมันเหมือนกับให้เราอยากได้คู่แบบไหนอะไรแบบไหนอะเราก็ต้องทำสิ่งนั้น ถ้าคนคนนี้ดูแล้วไม่ชัดเจนไม่พาคุณไปอยู่ในจุดที่จะไป wedding หรือแต่งงานได้เนี่ย คุณก็ไปหาสิ่งใหม่ดีไหมที่จะพาคุณไปนะคะ clear cut ชัดเจนกับตัวเอง very soon เนี่ยคุณจะได้เจอคำตอบ ไม่ว่าจะคำตอบของการตัดคนคนนี้หรือการเจอความสัมพันธ์ใหม่ที่พาคุณไปสู่จุดที่มันแบบเป็นจริงได้อะ หรือการเปลี่ยนแปลงคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะหรือเขาเนี่ยไปมีคนอื่นแล้วไหม เพราะถ้าเกิดว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วแต่งงานแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วหรือยังนะคะไพ่ soulmate ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจคุณจะเจอเนื้อคู่นะคะ เมื่อไหร่คุณชัดเจนกับตัวเอง ความชัดเจนจะวิ่งหาคุณ ไพ่ soulmate New Love ไพ่แนะนำออกไปแนวทางที่ว่าให้คุณมองหาคนใหม่ ตัดวงจร ถ้ายิ่งเขามีคนของเขาแล้วแต่งงานแล้วเนี่ย คุณควรที่จะต้องตัดสินใจได้แล้ว เพราะไม่งั้นคุณจะเสียเวลาแล้วก็คุณจะวนกลับไปวงจรเดิม แต่เมื่อไหร่ที่คุณตัดวงจรนี้ออกไป ตัดคนคนนี้ออกไปนะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นรักใหม่ ซึ่งสิ่งนี้คุณจะต้องเป็นคนลงมือ ไม่ใช่เขา ไม่ใช่รอให้เขารอว่าจะเลือกคุณหรือไม่เลือก ต่อไปนี้คุณจะต้องบอกตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือไม่เลือก คุณจะเลือกตัวเอง เพราะการที่คุณเลือกตัวเองเนี่ย คือการ take action ให้กับตัวเอง แล้วคุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริง ๆ นะคะ ก็ให้กำลังใจนะ คนที่รอความสัมพันธ์ใหม่เจออะไรใหม่ ๆ นะคะ ก็ถ้าตอนนี้ยังตัดขาดไม่ได้เลยนะ ก็ค่อยๆออกมาก็ได้นะ ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย